นี่นะคะเราจะไปใส่บาตรกันนะคะเดี๋ยวไปซื้อของที่ตลาดนะคะ ไปกันเลยค่ะเช้านี้ที่ป่าติ้วนะคะ ป่าติ้วป่าติ้วเฮ้ยขณะนี้เวลาประมาณหกโมงเช้านะคะ
โอ้วันนี้ก็มีเพื่อนมาใส่บาตรด้วย
ดีมาก วันนี้เราตื่นตีสามครึ่งเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วเมื่อคืนกลับจากวัดก็คือพออาบน้ำเสร็จหัวถึงหมอนหลับเลยนะคะประมาณห้าทุ่มกลับจากวัดหลวงปู่แสงนะคะ
อ้าวเราต้องเดินไป
ได้
เกียดอ้อม
เช้านี้ที่ป่าติ้วนี่ตลาดนี้ใช่ไหมที่เราจะซื้อของ
มามาเนี่ย
เพราะว่าเมื่อวานคือเราแวะตลาดนี้ก่อนไปวัดนะคะ นะคะนะคะ
เดี๋ยวทีนี้
อันนี้ที่ว่าการเหรออุ้ยบ้านแปะนะคะ ติดกับที่ว่าการนะคะเลิศนะคะ โอ้โห นางเป็นคนมีเงินนะคะ ทรัพย์สินนางมูลค่าหลายพันล้าน <laughs> นี่ค่ะ หน้าตาคนที่จะพาเราทำบุญเช้านี้ <laughs> นะคะ ส่วนเรายังไม่ล้างนะโอ้ยนี่ไงพระแม่แกะแปะมาแล้วพระนั่นไง
เราพระมาจากวัดอาหารนี่แหละก็พูด
ปะปะปะ
เดี๋ยวมันบ้า
ใช่ ไปซื้อของ เอ้า เงิน เอ้า เงินฉันหลุดเหรออุ้ยไม่ใช่ ฉันเอาใส่กระเป๋าเมื่อกี้เอาเพื่อนฉันเป็นบ้า นี่รถอุ้ยโล่งมากถนน แล้วอากาศวันนี้คือเย็นมากนะคะ เช้านี้คือเช้าวันอาทิตย์ที่
ไม่ได้ไปมาจ้าอ๋อ
เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้ามิถุนายนนะคะ
ไหนพระอยู่ไหนกันวะ
นี่ไง เอาเมื่อกี้อยู่ต่างคายรถเอาหายไปไหนแล้วยี่สิบห้ามิถุนายนนะคะสองห้าหกหก
พระมาวัดหรือเปล่าพระมาวัด
สองห้าหกหก ซึ่งวันนี้เป็นวันที่จะทำพิธีพระราชทานเพลิงนะคะ ขององค์หลวงปู่แสงนะคะ ปัดติ้ว คนอุ่นหนาฝาคั่งมากนะคะเมื่อคืนนี้ แล้วเมื่อคืนนี้เราก็คือเราไปอยู่ที่นั่นถึงประมาณสามทุ่มครึ่งเกือบสี่ทุ่มอะ
ชื่ออะไรล่ะมันมีขนมเลยนะซื้อแต่อันที่ว่าใส่พระเจ
นะ ฉันจะไป เราไปใส่กันตรงไหนนะ
ไม่ใส่ตรงนี้แหละเพิ่งจะเดินมานี่แหละ
พี่คะ พี่คะ นี่เขาเรียกแล้วก็ไปเรียกให้เขาสงสัยนี่คนมาจากที่อื่นก็มาทานนี่แกสงสัยคนมาร่วมงาน
ซื้อไปอะไร
เราจะใส่บาตรแป๊ะบอกว่ามีท่านฉันเจก็มี แล้วก็
เราคือมา
นี่เห็นไหมคนใส่ชุดขาวเต็มเลยนะเช้านี้
หมดแล้ว
กล้วยไง กล้วยไง เอาไหม
ไม่ใช่เหรอมาดู
ตลาดสดใหม่ละเราซื้อของมากินด้วยไหมแป๊ะ
ไม่เหรอ
ข้าวจี่
นี่เขาจีอยู่นี่
ค่ะ ข้าวจี่อยู่นั่น เดี๋ยวไปตามแป๊บไปก่อน เอายังไงปลาท่องโก
มากนะ
ไปเอาคนละหนึ่ง เอาอีกไหม
น้องเบลอมา
เบิร์ดแล้วค่ะ
พอไหมเนี่ย
ขายดีไม่หมายถึงว่าเราจะถวายใส่บาตรด้วยนะ
ไม่นี่เอาไว้กิน
ฉันจะใส่บาตรด้วย
ใส่บาตรก็ขนมอยู่ดิ
ถ้าไม่ไม่ ไม่ก็ใส่เพิ่มไง
เอาอะไรถุงละสิบอีกนะคะ
เอาถุงละสิบเรามีกี่วัดเรามีกี่พระมีกี่รูป
พามาต้องหลุมให้ขายไม่ สองวัดวัดอาหารประมาณค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
อ๋อเหรอ
ไปแล้วเร็ว
อ๋อไม่ทันเหรอ
ไปแล้วกี่ลูกคะ
รูปหนึ่งว่าสามรูปหนึ่งสาม
ไปแล้วสาม แล้วขี่รถนั่งกันเลย
อยู่เออเออขี่รถขี่รถตามก็ได้เอาเอาเลยค่ะ
เอาถุงละห้าสักสี่ถุงค่ะ
ห้าชิ้นนะฮะสิบบาท
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาทลูก
แล้วก็กล้วยด้วยอ่ะ แล้วกล้วยด้วย กล้วยขายยังไงคะ
ถุงละยี่สิบบาท
หวีละยี่สิบ เอาเป็นสองถุงเอาสองหวีหวีหวีละหวีละถุงค่ะ เอาไหนล่ะเอาสวยๆอ่ะ
อยู่มากค่ะอันนี้เนาะสวยๆเนาะ
ค่ะไปใส่บัตร เออเออโอ้ยไม่สาธุนี่ไงพระมาแล้วพระมาแล้วค่ะ พระพระจะมาไหน ไปไปไป อ่ะไม่เราจะไปที่ไหนเดี๋ยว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 ไปวิ่งไปแล้วไปวิ่งไปแล้ว สาธุค่ะ เฮ้ยไม่ได้มีน้ำมีน้ำขายไหมอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ น้ำ น้ำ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 เดี๋ยวไปเอาน้ำ เดี๋ยวน้ำ มีพระวัดป่ามาเรียกนะ ร้านไหนขายน้ำคะ แถวนี้ น้ำเปล่า น้ำเปล่าขายใช่ไหมคะ มีน้ำเปล่าไหมคะ ขายยังไงคะ
ขวดละห้าบาท
เอา เอาเอาสี่สิบบาท ใส่บาตรเลยเหรอคะ ไม่เอาเอาเอาอะไรก็ได้ค่ะ จะไปใส่บาตร อย่างรวดเร็วเลยค่ะ กลัวไม่ทันพระ นี่นะคะเงิน นะคะ จะวิ่งไป โอเค มาแล้วมาแล้วไปเร็ว ท่านจะผ่านมาทางนี้ไหมคะหรือจะไปนู่นเลย ไม่ขับรถตามก็ได้หรอวะ
มานี่อยู่มั้ย อ๋อค่ะ มีหลายๆรูปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นี่นะคะตัง ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แบะไปก่อนเราแล้วไปก่อนแล้ว สาธุ อุ้ยไหนๆก็ไม่ทันแล้วเดี๋ยวซื้อดอกไม้แป๊บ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 นึงเอาดอกไม้ เอาดอกไม้ด้วยอึ๊บเหลือตังค์อยู่ยี่สิบ เดี๋ยวเหลือตังค์ยี่สิบ ดอกไม้ขายยังไงคะ
อันนี้สามพวงเช้าค่ะ
เอาสาม ดอกอะไรก็ได้ใช่ไหมคะเหมือนกัน
อันอันดอกอันนี้สามอันเช้าอันนี้สามอันเช้าอันนี้อันละสิบ อันนี้เป็นอันละสิบโหลดขึ้นนี้
อ๋อละสิบ นี่ค่ะยี่สิบหนูรีบ จึ๊บจึ๊บใส่ถุง
นี่หก
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถือไปยังไงมา เดี๋ยวนะคะ เพราะมือหนึ่งต้องถือกล้อง ตึ้งหนึ่ง แปะรออยู่เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ตามพระ ใส่บาตรนี่ค่ะใส่บาตรกัน เช้านี้ค่ะ ไป นี่ไง แปะโทรมาแล้ว ใช่ไหมเห็นแปะกำลังโทรศัพท์อยู่ ซื้อเนื้อ แปะไปซื้อเนื้อตรงนั้น เดี๋ยว แม่พาไปแล้วเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ตามไป นู่นค่ะเลยไฟแดงไปแล้วนะคะพระ กี่รูปหกเหรอ สาธุค่ะ อือฮึเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว วางก่อนแป๊บนึงนี้เราถึงรถแล้วนะคะแล้วนี่คือ ซูมไปค่ะ นี่ค่ะพระค่ะ เราจะต้องขับรถไปตามนะคะ รอแป๊บค่ะตอนนี้ กลับมารอแป๊บที่นี่ ของ สาธุค่ะ อ้าย ไหนแป๊ะหาไม่เจอ รอต่อไปนะคะ หญิงแป๊ะจอดรถให้ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะกลางสี่แยกแล้วนางก็ไปเก็บกลัวเกิดอันตรายกับคนนะคะ ดูดิฉันไม่สามารถไปได้ พลเมืองดีค่ะพลเมืองดีค่ะ รีบมาค่ะไฟจะเขียวก่อนค่ะดิฉัน ไฟจะเขียวก่อน แล้วฉันก็อยู่ตรงนี้คนเดียวนะคะเราจะขับรถตามไปใส่บาตรพระมาพอดีเลยไฟเขียว let's go เขียวพอลีพอลี
พระมาเยอะด้วยเนี่ยปกติมาสามสี่รูป
เฮ้สาธุค่ะ
นี่เรามา
ท้องฟ้าสวยมากเลย ท้องฟ้าสวยมากพยายามถ่ายไม่ให้เห็นผมแป๊ะว่าผมแป๊ะยุ่งมากเช้านี้ เมื่อก่อนนางผมสวยนะตั้งแต่นางเป็นผอนะคะฉันบอกแม่นางเมื่อเช้า <laughs> ผมมันงอกกับมือหนึ่งแม่แม่วะมันหายไปไหน แม่แม่ไม่ได้ แม่รู้จักลูกสาว คนก็เดินตามเส้นนี้แหละไป
เราก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ขับรถตามรถไถค่ะ
อู้
นี่ไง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  ย้อนสอนไปพอดีเลยโอ้ไม่ใช่ย้อนสอน
คนก็ข้ามมา
ก็สิว่าไปหาเพื่อนรถติดขาเพื่อนมาอยู่
เราเลี้ยวรถไม่ได้
อ๋อเหรอ อ๋อตรงนั้นทำไมจีนไม่ได้เนี่ย
ก็จะรถจะเลยเขาแล้ว เรามาเราอยู่ฝั่งนี้แหละ
ป้าฉันมันจะมาเด็กแก
ไม่ได้ถามว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเท่ากับวันเกิดของ Vimol ฉัตรเลยนะคะจำนวนของพระนะคะ สาธุค่ะ วันนี้แบบรีวิวกันแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ ร้านนานาเค้กเหมือน ที่นู่นเลยชื่อว่าร้านนาเหมือนกัน สาธุค่ะ สาธุค่ะ ตอนนี้อยากเก็บภาพนิ่งมากแต่ไม่มีมือ นี่ค่ะ สาธุค่ะ เจ็ดเจ็ด ค่ะเจ็ด
นี่เดี๋ยวพระองค์ ที่พระนี่เลย
อันนี้ด้วยใส่ใส่ทุกนี่นี่นี่ตรงฝั่งนี้ก็มีเราใส่ไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยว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 นี่ค่ะ ใส่ตรงนี้ด้วยสาธุค่ะ แปะ
เป็นยังไง
ไม่มีมือแล้ว
อย่านะใจเย็น ใจเย็น
แกรีบลงก่อนอันดับแรกเดี๋ยวจัดของ
เราจะจับเส้นถาดจาน
ใส่บาตรแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะพระสี่รูป สาธุค่ะ งั้นภารกิจต่อไปค่ะคือฝั่งนู้นค่ะเจ็ดรูปค่ะไปไปต่อค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้จากวัดไหน อาคามเหรอ
วัด วัดข้างบ้านฉัน
อ่าสาธุ ได้รับพรแล้วนะคะ อายุวันโนสุขังพลัง ใส่ฝั่งนี้ เราจะแป๊ะบอกให้รออยู่ตรงนี้แทน เหลือที่จะใส่ของเรา แล้วก็ขนมที่เรา
เจออยู่ไหมเนี่ย
แกก็มาตั้งไว้สูงสูงน้อย
ลงว่าง
นี่ไงเบาะไง
มันไหลลงเลยเนาะ
ฉันก็ถือไว้ให้ได้อยู่ นี่ค่ะคนใส่บาตรนะคะ สาธุค่ะ ป่าติ้วเป็นเมืองที่สงบเลย สงบเลย ไม่ค่อยมีรถเลยถนนออกตั้งใหญ่
เออมีงานปฏิบัติธรรม งานปฏิบัติธรรมอยู่วัดเออ
โอ้มืดแล้วมืดเลย
ก็
อันนี้ชั้นไหนกัน
ก็ ก็อีกสองเอออีกสี่มื้อ ไม่มัดเท่าใด
สองสาม
เราไปคือเป็นบาลีสวนอะไรหรือบัวก็เออ เป็นได้ประโยชน์หลาย เป็นโคนตาของนกของคน ลูกอาจารย์ตุลสี ลูกอาจารย์ตุลสี
สงสัยย้อนแสง สงสัยย้อนแสง คิดว่าย้อนแสง
เออว่ะมืดแล้วอะ
สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญกับคุณแปะนะคะ ที่พาเรามานะคะ แล้วเมื่อเมื่อกี้ ท่านบอกว่ามีงานอะไรนะที่วัดไม่ได้ฟัง
มีปฏิบัติธรรมจะไปดูไหมแกอยากไป
อยากไปนี่ค่ะ แล้วก็พระอาจารย์นะคะ ก็ให้อันนี้มานะคะ ปัญญาแปดในพระไตรปิฎกเดี๋ยวจะกลับไปอ่านนะ บอกว่าเอาอะไรดีๆไปอ่าน สาธุนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่สภาพของคนไทยใส่บาตรเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ชาวต่างชาติดูนะคะ ว่าบางคนไม่เคยเห็นนะคะ สาธุค่ะ ใครไม่ถอด ถอด
ก็ถอดสิก็สวยอยู่
แปะฉันซูมอยู่เนี่ย แปะ <laughs> ตามีตามีแมวไหม
ตาไม่ดีเหมือนแก
ใช่ สาธุ วันนี้ได้ใส่บาตรทั้งหมด สิบเอ็ด รูปค่ะ สี่บวกเจ็ด สาธุค่ะแปะ แปะจะพาเราย้อนสอนแล้วเหรอคะ
เนี่ยพ่อใส่
แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไม่สามารถออกถ่ายทำได้นะคะผอค่ะ สวัสดีค่ะ คนคะแปะมาซื้อของในเซเว่น แล้วเราก็ขับรถผ่านพระใช่ไหมคะ มาทะลุตรงนี้ เราก็เลยจะมาหามีดโกน ที่ท่านบอกเราเมื่อกี้ว่า คือเราถวายดอกไม้ของใส่ ท่านบอกว่าไอ้มีดโกนจะได้ประโยชน์มากกว่า แต่ว่าเรามาหาในเซเว่นแล้วไม่มีนะคะ แต่แบบที่ท่านบอกก็คือท่านต้องการความประหยัดนะคะ สาธุค่ะนี่ค่ะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ใส่บาตรพระในพระวัดป่านะ วันนี้มาเยอะเพราะว่ามีปฏิบัติธรรมที่วัดนะคะ วัดป่าที่ป่าติ้ว แล้วก็ ก่อนที่เป็นวัดป่าที่เราจะใส่บาตรก็เป็น อันนี้พระวัดป่าเจ็ดรูปนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือพระอีกวัดหนึ่งสี่รูปนะคะ เราก็ได้ใส่แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นสิบเอ็ดรูปนะคะ เช้านี้ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรค่ะ แล้วเดี๋ยวสักหน่อยนะคะ จะออกไปวัดหลวงปู่แสงกันนะคะ วันนี้มีงานพระพระราชทานเพลิงศพนะคะ สาธุค่ะทุกคน Good morning นะคะ ขอให้ทุกคนเป็นวันที่ดีค่ะ Have a good day, make a good day everyone. Bye. ตึงดึงเจออีกแล้วค่ะ สาธุค่ะทุกคน อ๋อ สาธุค่ะ นะคะ เราถ่ายรูปไปก่อน ตึงดึงทำไมเหมือนเหมือนเราเหมือนเราแบบมันลัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ความจริงเราไม่ได้ตั้งใจมันลัด สาธุค่ะ สาธุค่ะ นี่ ไป กลับบ้านกันค่ะ บ้านอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น ตรงนู้นค่ะ ใช่ไหม ใช่ตรงไปไหมบ้านอ่ะ เออ alright อ๋อ คนเดินมาอย่างงี้ อ๋อ อ๋อ เราเราลัดไปลัดมาตัวเนี่ย <laughs> มาแบบว่ามาเจอตลอด
ก็ปกติฉันก็ใส่ตรงนั้น
สี่รอบอ๋อ เริ่มจากมาเห็นตรงนู้นใช่ไหม แล้วก็ไปรอตรงนู้น แล้วก็เมื่อกี้ก็อยู่เซเว่นนั้น แล้วก็มาถึงตรงนี้ แล้วนั่นคือรูปหลวงปู่แสงค่ะ หลวงปู่แสงยานวโรนะคะ เดี๋ยวรถมันบัง เดี๋ยวซูมไป ตึ้งดึง ตึ้งดึง นี่ค่ะ สาธุค่ะ ลาไปตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีจากป่าติ้วค่ะ บ๊ายบาย Have a good day. Make a good day everyone. Bye. พยายามหาตัวที่ไม่มี บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เราเลยทางเข้าบ้านมา เพื่อที่แปะพาเรามาดูวัด วัดเรียกว่าวัดอะไรอะ
บุรพา
วัดบูรพา วัดใกล้บ้านที่เราใส่บาตรพระสี่รูปเมื่อกี้นะคะ สงสัยท่านยังไม่เข้าวัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แอบเข้าแล้วนี่ไง มาแล้วค่ะ นี่ค่ะหน้าวัดค่ะ วัดบูรพามะขามเฒ่านะคะ สาธุค่ะ นี่นะคะ
นี่ที่
แปะ อันนี้ที่ของแป๊ะหมดเลยนะคะ ทุกคน
นี่นี่ไง
เป็นคน
แล้วใครอยากมาอยู่ก็มา
เป็นคนมีอันจะกินปะเนี่ย
โอ้ย นี่ล่ะ
<laughs> สาธุนะแป๊ะแกเกิดมาแก
มีปู่ปู่กับย่าฉัน
สวนสวนีประสิทธิ์นี่เหรอ
เป็นแม่
ใช่ไหม หมายถึงว่าพ่อแม่พ่อแกใช่ไหม
แม่ของพ่อ
แม่ของพ่อ โอเค แม่ของ อ๋อ แสดงว่าโซนนี้หมดเลยเป็นของแป๊ะนะคะ ทุกคนในแถบนี้นะคะ คือถ้าใครจะซื้อที่เนี่ยนะคะ ก็คือมาติดต่อ
ไม่ขายค่ะมันก็เลยมันก็เลยรกแบบนี้แหละค่ะ
ผ่านช่องทางนี้ได้แต่ว่าแต่ว่าไม่ขายนะ ขายไหม
ไม่ขาย
ไม่ขาย ถ้าใครอยากซื้อที่ก็มาดูได้นะ แต่ไม่ขายนะคะ คือเราแบบไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ เกิดมา ค่ะ นี่แหละค่ะ คนมีบุญนะคะ หน้าตาก็จะสดชื่น หน้าตาเปล่งปลั่ง ผมจากที่เคยสวยๆ จากที่กลายเป็นผอ ก็ทำให้นาง
บ้านฉันก็ใกล้ๆจากจากที่ไปที่จาก
ไหน เดี๋ยวนี่ฝั่งนี้ อันนี้ก็คือ ไหนบ้านเมื่อกี้ที่เราไปอ่ะ บอกว่าที่ของลุงอยู่ไหน ที่ของลุง
อันนี้ของเรานี่
นี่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 ของแปะหมด ต้นกล้วยไม่ไม่มีกล้วยเลยนะคะ มีแต่ต้น สงสัยปลูกเอาใบตอง นี่ มีแมวสองตัวด้วย
กัดกันอยู่หน้าบ้าน
เอ้า มันมาทะลุตรงนี้ต้นเนี่ย เอ้า
เออ
นี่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 บ้านแม่ปากจอดแค่นี้ก่อนเนาะ เราจะมาเอาอะไรก็ไม่รู้ปลาทู
เอาไปกินให้แมว
ไปให้แมวเหรออืม โอเคค่ะ นี่ค่ะ วิแบะ แบะ พักขา ชะอม ไม่ไม่ของเขาเจ้า
ของเรานี่แหละเกี่ยวไม่ใช่ของเราดอกแต่เก็บได้ไม่มีคนอยู่
เอ้าก็เป็นของเราได้ไง เอาบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เหรอ อุ้ยน้องแมว
ไม่ถ่ายแมวกัดกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายน้องแมวก่อน ทุกคนค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไม่ไป เราจะไม่ไปกวนเขา เราจะลุ้นว่าใครจะชนะ เพราะว่าเราจะไม่ไปขัดขวางกัน <laughs> มองหน้าเราทั้งสองคนเลย ขอโทษค่ะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ เดินไปแล้วค่ะ ถอยหลังแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ถอยหลังแล้วค่ะ Sorry I'm sorry อ่า แค่ทักกันหรือว่า ขู่กันเฉยๆ You're so cute. You guys are so cute. เอาเงียบละเสียงเหมือนเด็กเลย อุ๊ยทำไมเวลาเราพูดเขาเงียบ นั่น นั่นทักกันใช่ไหมว่าสบายดีไหมสบายดีไหม สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ You're so cute.
แค่ทักกันเฉยๆเนอะใช่ไหม ทักกันเฉยๆเนอะ อืม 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 โอเค เย้ ทั้งสองคนหันหน้ามาหน่อยเอาไปแล้วแบ๊ก็อย่าไปจอดน้อง ทั้งสองคนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บาย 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 บายบอกพี่หน่อยว่าพี่จะมีแฟนไหมชาตินี้ ไม่ไม่ใช่แฟน พี่จะได้แต่งงานไหมน้อง ถ้าพี่ได้แต่งขอให้น้องร้องต่อไปเรื่อยๆร้อง ร้องสองตัว ร้องดังๆ เฮ้ยดีมาก แค่นี้แหละค่ะที่ต้องการ เช้านี้ที่ ปัดติ้วค่ะ ขอให้สมพรปากนะน้องนะ ทั้งสองตัวนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตึ้งหนึ่ง ไป let's go โอ้โหเพลงฉัน คิโมโตะมาก